สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสกุลจันทร์พยากรณ์นะคะ วันนี้มาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ มาดูกันค่ะว่าในเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ ท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยจะมีอะไรดีๆเข้ามา และมีอะไรที่ต้องระวังบ้างนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะสำหรับในเดือนนี้ ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากการเดินทาง หรือได้รับสิ่งดีๆจากการเดินทางนะคะ ส่วนเรื่องของการงานท่านใดทำงานประจำ มีเกณฑ์ที่เจ้านายจะเห็นผลงานนะคะ ได้รับมอบหมายงานเพิ่มนะคะ งานเหนื่อยงานหนักแต่เจ้านายรักเมตตานะคะ ส่วนท่านใดทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้ถ้าหาคนที่จะมาช่วยงานเนี่ย แนะนำให้หาเป็นผู้หญิงนะคะ จะช่วยเสริมดวงธุรกิจของท่านในช่วงนี้นะคะ ธุรกิจก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองในเดือนนี้นะคะ เรื่องการเงินนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ มีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างเยอะสำหรับเดือนนี้นะคะ รวมทั้งค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนไว้ด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เป็นเพียงแค่การได้เงินเข้ามาแล้วเก็บไม่ค่อยอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะฝืดเคืองหรือว่าติดขัดมากเกินไปนะคะ ถือว่าแค่ได้เงินเข้ามาแล้วไม่ได้เก็บแค่นั้นเองนะคะสำหรับการเงินของท่านนะคะ ช่วงนี้ถ้าอยากจะเสริมดวงการเงินนะคะ แนะนำให้ทำบุญด้วยแสงสว่าง ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ จะช่วยส่งเสริมดวงการเงินของท่านให้เจริญรุ่งเรืองนะคะสำหรับเรื่องความรัก ท่านใดที่มีครอบครัวหรือว่ามีคนคุยนะคะ ระวังทะเลาะกันเพราะเรื่องของความซีเรียสจริงจัง ความกดดันในความสัมพันธ์มากเกินไปนะคะ ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกใจแต่จะเรียกว่าจะมีปัญหาทะเลาะกันหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องยุติความสัมพันธ์อยู่ด้วยเช่นกันนะคะ ถือว่าดวงความรักยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นักนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ต้องระวังเกี่ยวกับความดันนะคะ เรื่องของการหกล้มนะคะ เรื่องของอารมณ์แปรปรวนนะคะ อารมณ์แปรปรวนของท่านเนี่ยอาจจะกระทบกับความสัมพันธ์ของคนรอบข้างนะคะ คราวนี้นะคะสิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีธนู ก็คือเรื่องของของหายนะคะ ระวังของหายเงินหายด้วยนะคะสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ